จีจี้ก่อนกินชาบูกินอะไรคะบอกเพื่อนๆสิ
กินไอติมรสโค้ก
ไหนให้เพื่อนดูหน่อยให้เพื่อนดูหน่อยรสอะไรคะ
รสโค้ก
รสโค้กเหรอ อ่ะโอเคแกะเลยลูก
อืม ว้าว
แล้วแกะเสร็จขยะต้องไปทิ้งที่ไหน
มีใครอ่ะ
ทิ้งถังขยะเอาให้ย่าก็ได้ลูกเอาให้ย่าไปทิ้งหน่อยให้ย่าไปทิ้งให้
อือ
อ่ะระวังนะเออ ชอบไหม
จ้ะ
อ่ะเรียกให้เพื่อนดูหน่อย อร่อยไหมเป็นรสรสรสอย่างไรเพื่อนฟังสิ
รสโค้ก
รู้สึกยังไงเวลาเลีย
ซ่า
ชาเหรออ่ะดูดดูให้เพื่อนดู
เออเย็น
น้ำดำอย่างเดียวก็นะ
แล้วถ้าเพื่อนๆอยากกินล่ะต้องทำยังไง
ไม่รู้
เอาก็ให้เพื่อนๆบอกแม่ไปซื้อให้กินที
เฮ้
ใช่ไหม
อ่า
น้ำจิ้มมาแล้ว
อันเย็น
จริงๆระวัง
อ่ะลุกลุกหลบหลบน้ำกับโลกหลบน้ำซุปกับโลก
เย็นจ้ะด้วย
จี้กินน้ำจิ้มได้ไหมบอกเพื่อนๆซิน้ำจิ้มอะไรน่ะมีน้ำจิ้มอะไรบ้าง
จิ้มเผ็ด
ไหนน้ำจิ้มเผ็ดอยู่ไหน
อันนี้น้ำจิ้มเผ็ดไหม
อันนี้น้ำจิ้มอะไรถามย่าซิน้ำจิ้มอะไรน่ะ
เนี่ยน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มไม่เผ็ดค่ะกินเลย
อันนี้น้ำจิ้มเผ็ด
อันนี้น้ำจิ้มเผ็ดแต่เผ็ดนิดเดียวเด็กกินได้ไหม กินได้หรอกเด็ก
หนูพูดมันเผ็ดไม่ได้
ใช่ไหม หรือแล้วอันนี้อะไรเนี่ยมีปลาหมึกด้วยนี่กับหอยนี่
โอ้ยชอบชอบฟัน
ฮะ
กินฟัน
แล้วนี่อะไรเนี่ยลูก
ว้าวหนูชอบหนูชอบฟันปลาฉลาม
หนูชอบอันไหน อะไรนะอะไรให้บอกเพื่อนๆสิ
ปลาฉลาม
ปลาหมึก
ปลานี่เหรอ
อันนี้ค่ะอันนี้ปลาหมึกนะคะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกอะไรอันนี้อะไร
อันเชิญกันค่ะแป๊บนึง
แล้วนี่อะไรเดี๋ยวดูก่อน แล้วนี่อะไรลูก
หอย
หอย อันนี้แหละลูก
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น อันนี้แหละลูก
หมู
หมู
เอากุ้งให้เขาเหรอปะเอากุ้งให้เขา
ว้ายจี้ แล้วนี่อะไรล่ะลูก
กุ้ง
ฮะ
กุ้ง
ชอบไหม แล้วเด็กๆต้องกินผักอะไรด้วย เอาให้ผักให้ดูดิผักอยู่ไหน เด็กต้องกินผัก ต้องกินผักบุ้งไหม ผักบุ้งช่วยอะไรลูกบอกเพื่อนสิ บำรุงอะไร
ใจจ้า
บำรุงดังๆสิลูก
ใจจ้า
บำรุงสายตา เออ เอาบอกเพื่อนๆเดี๋ยวจี้กินก่อนนะคะบอกเพื่อนๆเร็ว
เดี๋ยวหนูกินก่อนนะ
โอเค เอาต่อไปใส่หมูเสร็จแล้วต่อไปต้องใส่อะไรคะลูก
ผักบุ้ง
ฮะ อันนี้ผักกวางตุ้งค่ะอาใส่ลงไปเลยลูกระวังนะอาใส่ลงไปเลย
ปลาใส่หนู
อ่ะป้าใส่ให้
เอามาตกโต๊ะ
อ่าไม่เป็นไรใส่ได้เพราะว่า มันมีความร้อนอยู่ข้างในมันฆ่าเชื้อโรคได้เข้าใจไหมลูกอ่ะจับใช้ โยนเบาๆลูกเบาๆโยนเบา
กลัวไง
ๆนะ
กลัวไง
แล้วสาหร่ายที่ใส่ไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่แต่ต้องใส่เอาไว้ให้ป้ากินไง เอาป้าใส่ให้ป้ากินนะ ต้องใส่ผักด้วย
ไม่ได้กินสาหร่ายนะ
ฮะ
ผมไม่กินสาหร่าย
อะไรนะคะ
เหรอ
ใช่
จี้จี้อย่าโยนใส่อย่างนั้นนะลูกเพราะว่าถ้าโยนใส่อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวน้ำร้อนมันจะกระเด็นใส่คนอื่น เข้าใจไหมคะ
ป้าใส่ให้หนูหน่อยหนูไม่กล้าเมื่อกี้
อ่าโอเคป้าใส่ให้นะคะ
เมื่อกี้หนูชักใจ
อ่าใส่ผัก ใส่ทางนี้ด้วยอ่ะใส่ทางนี้ ใส่ให้ย่าด้วยใส่ให้ย่าด้วยทางนี้
หนูใส่
อ่าใส่ให้ย่า
ร้อนดีมากเลยอะค่ะ
ร้อนไหมครับบอกเพื่อนๆสิ
ร้อนค่ะ
เป็นเด็กต้องระวังไหม ถ้าเกิดถูกกระทะได้ไหม
ไม่ได้
เพราะอะไรคะ
เอาไปเอาตัวเอง
ถูกกระทะไม่ได้เพราะอะไรคะ
มันจะร่วง
มันจะลวกมือใช่ไหม
ถ้ามันเดือดไปป๊าป๊าลดลดอ่ะ
แล้วมือจะได้ตัดเลย
มือจะได้ตัดไปหาหมอเลยใช่ไหมเออ